อัปเดตตำแหน่งทางขึ้นลงของรถไฟฟ้าสายสีชมพูช่วงแคราย-มีนบุรีสำหรับการเปิดบริการรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับผมจะเปิดให้บริการในเดือนมิถุนายน 2567 และจะทดลองเดินรถเสมือนจริงในเดือนมกราคม 2567 นะครับ โดยความก้าวหน้าโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีชมพูช่วงแคราย-มีนบุรี ประจำเดือนเมษายน 2566 งานโยธาอยู่ที่ 96.19% งานระบบรถไฟฟ้าอยู่ที่ 96.64% และความก้าวหน้าโดยรวมอยู่ที่ 96.43% โดยแนวเส้นทางนะครับจะเริ่มที่แยกแคราย เลี้ยวซ้ายเข้าถนนติวานนท์และเลี้ยวขวาที่แยกปากเกร็ด ผ่านเมืองทองธานี ผ่านถนนวิภาวดีรังสิต และผ่านวงเวียนหลักสี่ เข้าสู่ถนนรามอินทรา ผ่านวงแหวนรอบนอกตะวันออก ก่อนที่จะเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนรามคำแหง สถานีที่ 1 สถานีศูนย์ราชการนนทบุรี ตั้งอยู่ฝั่งขาเข้าของถนนรัตนาธิเบศร์โดยทางออกที่ 1 อยู่ใกล้กับอุทยานมกุฏรมยสราน ทางออกที่ 2 อยู่ด้านหน้าเอสพลานาดงามวงวานแคราย ทางออกที่ 3 อยู่บนถนนรัตนาธิเบศร์ฝั่งขาออก และทางออกที่ 4 อยู่ก่อนถึงสถานีดาวเทียมนนทบุรี โดยสถานีนี้จะเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีม่วง สถานีศูนย์ราชการนนทบุรี โดยสามารถใช้ทางออกที่ 5 เป็นทางเชื่อมได้ สถานีที่ 2 สถานีแคราย ตั้งอยู่บนถนนติวานนท์ใกล้กับโรงพยาบาลทรวงอก โดยทางออกที่ 1 2 และ 3 จะตั้งอยู่บริเวณปากซอยติวานนท์ 11 ติวานนท์ 13 และติวานนท์ 20 ตามลำดับ โดยทางออกที่ 4 จะอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลทรวงอก สถานีที่ 3 สถานีสนามบินน้ำ ตั้งอยู่บนถนนติวานนท์บริเวณปากซอยติวานนท์ 40 โดยทางออกที่ 1 อยู่บนถนนติวานนท์ก่อนถึงแยกสนามบินน้ำฝั่งขาเข้า ทางออกที่ 2 3 และ 4 จะตั้งอยู่หน้าซอยติวานนท์ 29 ติวานนท์ 40 และติวานนท์ 38 ตามลำดับ สถานีที่ 4 สถานีสามัคคี ตั้งอยู่บนถนนติวานนท์ใกล้กับถนนสามัคคี โดยทางออกที่ 1 อยู่ถัดจากติวานนท์ 45 ทางออกที่ 2 อยู่ใกล้กับคลองบางตลาดฝั่งขาเข้า ทางออกที่ 3 อยู่ใกล้กับคลองบางตลาดฝั่งขาออก และทางออกที่ 4 อยู่ก่อนถึงติวานนท์ 54 สถานีที่ 5 สถานีกรมชลประทาน ตั้งอยู่บนถนนติวานนท์บริเวณด้านหน้าโรงเรียนชลประทานวิทยา โดยทางออกที่ 1 อยู่ถัดจากแยกกรมชลประทานปากเกร็ด ทางออกที่ 2 อยู่ด้านหน้าวิทยาลัยการชลประทาน ทางออกที่ 3 อยู่ด้านหน้าโรงเรียนชลประทานวิทยา และทางออกที่ 4 อยู่ปากซอยติวานนท์ปากเกร็ด 4 สถานีที่ 6 สถานีแยกปากเกร็ด ตั้งอยู่ระหว่างถนนติวานนท์และถนนแจ้งวัฒนะ ใกล้กับแยกปากเกร็ด โดยทางออกที่ 1 และ 4 จะอยู่ใกล้กับถนนติวานนท์ฝั่งขาออก และทางออกที่ 2 และ 3 จะอยู่ใกล้กับถนนแจ้งวัฒนะฝั่งขาออก สถานีที่ 7 สถานีเลี่ยงเมืองปากเกร็ด ตั้งอยู่บนถนนแจ้งวัฒนะ ใกล้กับถนนเลี่ยงเมืองปากเกร็ด โดยทางออกที่ 1 อยู่ถนนแจ้งวัฒนะฝั่งขาเข้า ทางออกที่ 2 อยู่ปากซอยแจ้งวัฒนะปากเกร็ด 13 ทางออกที่ 3 อยู่ใกล้กับถนนเลี่ยงเมืองปากเกร็ด และทางออกที่ 4 อยู่หน้าบิ๊กซีเอ็กซ์ตร้าแจ้งวัฒนะ 2 สถานีที่ 8 สถานีแจ้งวัฒนะปากเกร็ด 28 ตั้งอยู่บนถนนแจ้งวัฒนะ บริเวณปากซอยแจ้งวัฒนะปากเกร็ด 28 โดยทางออกที่ 1 อยู่ปากซอยแจ้งวัฒนะปากเกร็ด 19 ทางออกที่ 2 อยู่ก่อนถึงซอยแจ้งวัฒนะปากเกร็ด 21 ทางออกที่ 3 อยู่ปากซอยแจ้งวัฒนะปากเกร็ด 28 หรือซอยต้นแทน และทางออกที่ 4 อยู่หน้าเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ สถานีที่ 9 สถานีศรีรัตน์ ตั้งอยู่ด้านข้างของถนนแจ้งวัฒนะ บริเวณปากซอยแจ้งวัฒนะปากเกร็ด 35 โดยทางออกที่ 1 อยู่ปากซอยแจ้งวัฒนะปากเกร็ด 35 และทางออกที่ 2 อยู่ถนนแจ้งวัฒนะฝั่งขาเข้า สถานีที่ 10 สถานีเมืองทองธานี ตั้งอยู่บนถนนแจ้งวัฒนะ บริเวณด้านหน้าแมคโครแจ้งวัฒนะ โดยทางออกที่ 1 อยู่หน้าสำนักงานเครื่องกลและสื่อสารกรมทางหลวง ทางออกที่ 2 อยู่ก่อนถึงซอยหมู่บ้านสหกรณ์การบินไทย ทางออกที่ 3 อยู่หน้าแมคโครแจ้งวัฒนะ และทางออกที่ 4 อยู่ก่อนถึงซอยแจ้งวัฒนะปากเกร็ด 38 โดยสถานีนี้จะเชื่อมต่อกับสายเมืองทองธานีของรถไฟฟ้าสายสีชมพู สถานีที่ 11 สถานีแจ้งวัฒนะ 14 ตั้งอยู่บนถนนแจ้งวัฒนะ บริเวณด้านหน้าบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์แจ้งวัฒนะ 1 โดยทางออกที่ 1 อยู่หน้าบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์แจ้งวัฒนะ 1 ทางออกที่ 2 อยู่ปากซอยแจ้งวัฒนะ 14 ทางออกที่ 3 อยู่ซอยแจ้งวัฒนะ 15/2 และทางออกที่ 4 อยู่ปากซอยแจ้งวัฒนะ 21 สถานีที่ 12 สถานีศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ ตั้งอยู่บนถนนแจ้งวัฒนะ บริเวณด้านหน้ากรมการกงสุลแจ้งวัฒนะ โดยทางออกที่ 1 อยู่ใกล้กับปั๊มเอสโซ ทางออกที่ 2 อยู่ใกล้กับปั๊มปตท. ทางออกที่ 3 อยู่ด้านหน้าศาลปกครองแจ้งวัฒนะ และทางออกที่ 4 อยู่ด้านหน้ากรมการกงสุลแจ้งวัฒนะ สถานีที่ 13 สถานีโทรคมนาคมแห่งชาติ ตั้งอยู่บนถนนแจ้งวัฒนะ บริเวณด้านหน้าบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติ โดยทางออกที่ 1 อยู่ถัดจากแจ้งวัฒนะซอย 10 แยก 3 ทางออกที่ 2 อยู่ปั๊มน้ำมันคาลเท็กซ์แจ้งวัฒนะ ทางออกที่ 3 อยู่ด้านหน้าบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติ และทางออกที่ 4 อยู่ก่อนถึงไปรษณีย์ไทย สถานีที่ 14 สถานีหลักสี่ ตั้งอยู่ด้านข้างของถนนแจ้งวัฒนะ ใกล้กับถนนวิภาวดีรังสิต โดยทางออกที่ 1 อยู่ถนนวิภาวดีรังสิต ทางออกที่ 2 อยู่ในซอยแจ้งวัฒนะ 8 และสถานีนี้เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีแดงเข้ม สถานีหลักสี่ สถานีที่ 15 สถานีราชภัฏพระนคร ตั้งอยู่บนถนนแจ้งวัฒนะ บริเวณด้านหน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร โดยทางออกที่ 1 อยู่คลองถนนฝั่งขาเข้า ทางออกที่ 2 อยู่ใกล้กับหลักสี่สแควร์ ทางออกที่ 3 อยู่ด้านหน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร และทางออกที่ 4 อยู่ใกล้กับคลองถนนฝั่งขาออก สถานีที่ 16 สถานีวัดพระศรีมหาธาตุ ตั้งอยู่บริเวณวงเวียนหลักสี่ โดยทางออกที่ 1 อยู่ถนนพหลโยธินฝั่งขาเข้า ทางออกที่ 2 อยู่ถนนรามอินทราฝั่งขาออก ทางออกที่ 3 อยู่ซอยอมรินทร์ 3 และทางออกอื่นๆ สามารถใช้ร่วมกับรถไฟฟ้าสายสีเขียวได้ โดยสถานีนี้จะเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีเขียว สถานีวัดพระศรีมหาธาตุ สถานีที่ 17 สถานีรามอินทรา 3 ตั้งอยู่บนถนนรามอินทรา บริเวณด้านข้างของกรมทหารราบที่ 11 โดยทางออกที่ 1 อยู่ซอยรามอินทรา 3 ทางออกที่ 2 อยู่ก่อนถึงรามอินทรา 5 ทางออกที่ 3 อยู่ถัดจากศูนย์พัฒนากีฬากองทัพบกรามอินทรา และทางออกที่ 4 อยู่ก่อนถึงซอยรามอินทรา 2 สถานีที่ 18 สถานีลาดปลาเค้า ตั้งอยู่บนถนนรามอินทรา บริเวณปากซอยรามอินทรา 23 โดยทางออกที่ 1 อยู่ถัดจากซอยรามอินทรา 21 ทางออกที่ 2 อยู่ปากซอยรามอินทรา 23 ทางออกที่ 3 อยู่ใกล้กับบิ๊กซีเอ็กซ์ตร้ารามอินทรา และทางออกที่ 4 อยู่ก่อนถึงซอยรามอินทรา 4/2 สถานีที่ 19 สถานีรามอินทรากม. 4 ตั้งอยู่บนถนนรามอินทรา บริเวณปากซอยรามอินทรา 35 โดยทางออกที่ 1 2 3 และ 4 จะตั้งอยู่บริเวณปากซอยรามอินทรา 35 รามอินทรา 37 รามอินทรา 10 รามอินทรา 8 ตามลำดับ สถานีที่ 20 สถานีมายลาบ ตั้งอยู่บนถนนรามอินทรา บริเวณปากซอยรามอินทรา 16 และซอยรามอินทรา 18 โดยทางออกที่ 1 อยู่ปากซอยรามอินทรา 41 ทางออกที่ 2 อยู่ใกล้กับซอยรามอินทรา 43 ทางออกที่ 3 อยู่ปากซอยรามอินทรา 18 และทางออกที่ 4 อยู่ปากซอยรามอินทรา 16 สถานีที่ 21 สถานีวัชรพล ตั้งอยู่บนถนนรามอินทรา บริเวณใกล้กับถนนวัชรพล โดยทางออกที่ 1 อยู่ปากซอยรามอินทรา 57 ทางออกที่ 2 อยู่ปากซอยรามอินทรา 59 ทางออกที่ 3 อยู่ใกล้กับตลาดนัดเลียบด่วนรามอินทรา และทางออกที่ 4 อยู่ใกล้กับถนนเลียบด่วนรามอินทราฝั่งขาเข้า โดยสถานีนี้จะเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีเทา สถานีวัชรพล สถานีที่ 22 สถานีรามอินทรากม. 6 ตั้งอยู่บนถนนรามอินทรา บริเวณใกล้กับซอยรามอินทรา 40 โดยทางออกที่ 1 อยู่ถัดจากซอยรามอินทรา 65 ทางออกที่ 2 อยู่ก่อนถึงซอยรามอินทรา 67 ทางออกที่ 3 อยู่ปากซอยรามอินทรา 42 และทางออกที่ 4 อยู่ปากซอยรามอินทรา สถานีที่ 23 สถานีคูบอน ตั้งอยู่บนถนนรามอินทราบริเวณใกล้กับถนนคูบอน โดยทางออกที่ 1 อยู่ถัดจากซอยรามอินทรา 69 ทางออกที่ 2 อยู่ก่อนถึงถนนคูบอน ทางออกที่ 3 อยู่ถัดจากถนนนวมินทร์และทางออกที่ 4 อยู่รามอินทรากม.8 ฝั่งขาเข้า สถานีที่ 24 สถานีรามอินทรากม.9 ตั้งอยู่บนถนนรามอินทราบริเวณปากซอยรามอินทรา 54 โดยทางออกที่ 1 อยู่รามอินทรากม.9 ฝั่งขาออก ทางออกที่ 2 อยู่หน้าอิชิบะสเตชัน ทางออกที่ 3 อยู่ถัดจากซอยรามอินทรา 56 และทางออกที่ 4 อยู่ปากซอยรามอินทรา 54 สถานีที่ 25 สถานีวงแหวนรามอินทราตั้งอยู่บนถนนรามอินทราบริเวณด้านหน้าแฟชั่นไอแลนด์ โดยทางออกที่ 1 อยู่ใกล้กับเดอะโพรมนาด ทางออกที่ 2 อยู่หน้าแฟชั่นไอแลนด์ ทางออกที่ 3 อยู่ถัดจากซอยรามอินทรา 64 และทางออกที่ 4 อยู่ใกล้กับทางแยกต่างระดับรามอินทรา สถานีที่ 26 สถานีนพรัตน์ตั้งอยู่บนถนนรามอินทราบริเวณใกล้กับโรงพยาบาลนพรัตนราชธานี โดยทางออกที่ 1 อยู่ปากซอยรามอินทรา 103/1 ทางออกที่ 2 อยู่ใกล้กับซอยรามอินทรา 103/2 ทางออกที่ 3 อยู่ถัดจากถนนสวนสยาม และทางออกที่ 4 อยู่ก่อนถึงซอยรามอินทรา 68 สถานีที่ 27 สถานีบางชัน ตั้งอยู่บนถนนรามอินทราบริเวณปากซอยรามอินทรา 115 โดยทางออกที่ 1 อยู่ถัดจากซอยรามอินทรา 111 ทางออกที่ 2 อยู่ปากซอยรามอินทรา 15 ทางออกที่ 3 อยู่ถัดจากถนนหม่อมเจ้าสง่างาม และทางออกที่ 4 อยู่ถนนรามอินทราฝั่งขาเข้า สถานีที่ 28 สถานีเศรษฐบุตรบำเพ็ญ ตั้งอยู่บนถนนรามอินทราบริเวณใกล้กับโรงเรียนเศรษฐบุตรบำเพ็ญ โดยทางออกที่ 1 อยู่ด้านหน้าปั๊มปตท.รามอินทรากม. 14 ทางออกที่ 2 อยู่ปากซอยรามอินทรา 123 ทางออกที่ 3 อยู่ด้านหน้า AEY Auto และทางออกที่ 4 อยู่ก่อนถึงซอยรามอินทรา 86 สถานีที่ 29 สถานีตลาดมีนบุรี ตั้งอยู่บนถนนสีหบุรานุกิจ บริเวณด้านหน้าตลาดนัดจตุจักร 2 โดยทางออกที่ 1 อยู่ปากซอยสุวินทวงศ์ 4 ทางออกที่ 2 อยู่ด้านหน้าตลาดนัดจตุจักร 2 ทางออกที่ 3 อยู่ใกล้กับซอยสีหบุรานุกิจ 18 ทางออกที่ 4 อยู่ใกล้กับซอยสีหบุรานุกิจ 16 สถานีที่ 30 สถานีมีนบุรี ตั้งอยู่ด้านข้างของถนนรามคำแหง โดยทางออกที่ 1 อยู่ใกล้กับถนนรามคำแหง ทางออกที่ 2 อยู่ใกล้กับศูนย์ซ่อมบำรุงรถไฟฟ้าสายสีชมพู ทางออกที่ 3 เป็นทางเชื่อมอาคารจอดแล้วจร และสถานีนี้จะเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีส้ม สถานีมีนบุรี